อันนี้นะคะ ไฝนะคะ ตรงอวัยวะเพศนะคะ เห็นไหมคะอวัยวะเพศเขาบอกไฝนี้มันไม่ดีใช่ไหมคะครูก็มี วิธีทำให้เอาออกนะคะ ว่าจะเอาออกยังไงนะคะเขาบอกว่า ไฝนะคะก็คือเป็นเนื้องอกชนิดหนึ่งนะคะ แต่ไม่อันตรายนะคะ ถ้ามีสีดำสีแดงสีน้ำตาลก็แล้วแต่นะคะ ไฝที่ดีจะต้องมีสีดำที่เงางามนะคะ ถ้าไฝด้านคือไฝไม่ดีนะคะเขาบอกว่ามีไฝดำในอวัยวะเพศในของลับเนี่ยมันเหมือนมีกรรมนะคะ เรื่องของความรักใช่ไหมคะอันนี้ครูก็มีวิธีแก้นะคะ แก้ไฝในที่ลับอย่างนี้ครูให้ใช้แผ่นทองเปลวนะคะ ทองบริสุทธิ์นะคะ3แผ่นใหญ่นะคะ ตั้งใจนะคะ ถูวนนะวนขวานะคะ วนขวานะคะ ให้ครบ3รอบนะคะ ขณะที่วนนะคะ ให้ท่องคาถานะคะนะโมตัสสะนะโมพุทธายะนะคะ ให้ท่องไปด้วยนะคะ ที่วนนะคะ3รอบนะคะ รอบละวนรอบหนึ่งก็ท่องหนึ่งนะให้ทำวันแรม15ค่ำกลางคืนเท่านั้น ถ้าไฟตำแหน่งอื่นนะคะทำวันไหนก็ได้นะคะ แต่ตำแหน่งนี้ต้องทำ15ค่ำกลางคืนเท่านั้นนะคะ เสร็จแล้ววันรุ่งขึ้นใส่บาตรพระ5รูปนะคะ กรวดน้ำนะคะ ไฟที่รับนี้นะคะ กรวดน้ำนี่คือให้แก่เจ้ากรรมนายเวรเนาะ บอกเขาว่าเราขออโหสิกรรมในสิ่งที่เราเคยทำในชาติปางก่อนนะคะ ไฟที่รับในตำหนินะคะเขาว่าเป็นเศษกรรมของความเจ้าชู้หลายชาติสะสมกันส่งผลให้เก็บเงินไม่อยู่ ต้องมีเหตุให้ต้องเสียหายกับเพศตรงข้ามวิธีแก้ไขนะคะ ตรงสุดคือปฏิบัติธรรมให้มีสตินะคะ เรียกว่ามีปัญญาพิจารณาคนที่มีเพศตรงข้ามที่เข้ามาในชีวิตเรา ฝ่ายในตำแหน่งอื่นๆนะคะ เอาออกแล้วให้ทำบุญเช่นกันนะคะทำบุญกับโรงพยาบาลสงฆ์นะคะ โดยโอนเงินนะคะ ไปทำบุญแล้วกรวดน้ำที่บ้านก็ได้นะคะ เพราะการเดินทางมันไม่สะดวกในยุคนี้นะคะ นี่คือทำได้นะคะ